สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูแจนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ เป็นวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนกันในหนังสือภาษาพาทีนั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะเรียนกันในบทที่ 1 เรื่องใบโบกใบบัวนะคะ บทที่ 1 ใบโบกใบบัว นักเรียนเปิดมาหน้าที่ 2 นะคะ รู้จักคำนำเรื่องนะคะ หน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้จากคำนำเรื่องกันทีละคำเลยค่ะ รู้จักคำนำเรื่อง ตออาตา งออางา ขออาขา หออูหู หออางอหาง งออัวงองวง บอไอใบ บอโอกอโบก ใบโบก บอไอใบ บออัวบัว ใบบัว มออามา มออีมี ดออูดู มอไอไมไม่เอกไม่ เสร็จแล้วนักเรียนเปิดไปที่หน้าที่ 3 นะคะ เราจะมาเริ่มอ่านกันทีละบรรทัดนะคะ เริ่มแรกชื่อเรื่องนะคะ ใบโบก ใบบัว มามา มาดู มามา มาดู มาดูใบโบก มาดูใบโบก อ่านบรรทัดละ2 ครั้งนะคะ มาดูใบบัว มาดูใบบัว ต่อไปเป็นหน้าที่ 4 นะคะ แบบนี้นะคะ ใบโบกมีตา ใบโบกมีตา ใบบัวมีตา ใบบัวมีตา ใบโบกมีขา ใบโบกมีขา ใบบัวมีขา ใบบัวมีขา ใบโบกมีหู ใบโบกมีหู ใบบัวมีหู ใบบัว มีหู เสร็จแล้วไปที่หน้า5นะคะ ใบโบกมีหาง ใบโบกมีหาง ใบบัวมีหาง ใบบัวมีหาง ใบโบกมีงวง ใบโบกมีงวง ใบบัวมีงวง ใบบัวมีงวง ใบโบกมีงา ใบโบกมีงาใบโบกมีงานะคะตัวที่มีงาก็คือตัวสีอะไรเอ่ย ตัวสีฟ้าออกน้ำเงินนะคะที่มีงาเห็นไหมคะแปลว่าตัวสีน้ำเงินนะคะชื่อใบโบกนั่นเอง ใบบัวไม่มีงา ใบบัวไม่มีงา จากคำที่ว่าใบบัวไม่มีงาเห็นไหมคะว่าตัวสีส้มเป็นไงไม่มีงาออกมาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวสีส้มชื่อใบบัวนั่นเอง สำหรับชิ้นงานในชั่วโมงนี้นะคะเป็นแบบฝึกทักษะภาษาเล่ม1นะคะหน้าที่29ถึง31นะคะ เรามาเริ่มกันหน้าที่29นะคะ เริ่มที่อันแรกนะคะเขาบอกว่าให้อ่านคำตามภาพ อ่านคำตามภาพนะคะ คำว่าอ่านเขาบอกว่าไม่ได้ให้สะกดนะคะอ่านก็คือต้องอ่านออกเสียงออกมาเลยนะคะแล้วก็มาลองอ่านกันดูนะคะ อันนี้ค่ะต่อต่อสระอา ตา หู งา ขา อีกรอบหนึ่งนะคะ ตา หู งา ขา ต่อไปนะคะ ต่อไปเขาให้โยงคำกับภาพนะคะเราก็มาอ่านทีละคำเลยค่ะแล้วก็โยงนะคะอันนี้เราตอบสระอาอ่านว่าอะไรเอ่ยตออา ตาเราก็โยงไปที่รูปตานะคะ ต่อไปนะคะงองูสระอา งออา งาแล้วก็โยงไปที่รูปงา งาคือเป็นคล้ายๆเขี้ยวตรงนี้นะคะ ต่อไปนะคะหอหีบสระอู หออู หู แล้วก็โยงไปที่หู ต่อไปนะคะขอไข่สระอา ขออา ขา เราก็โยงไปที่ขานั่นเอง ต่อไปนะคะเปิดไปหน้าที่30นะคะ หน้าที่30เป็นแบบนี้นะคะ เริ่มทำเลยนะคะ เขาบอกว่าอ่านคำตามภาพ อ่านคำตามภาพ อันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย งออัวงออะไรอ่านว่า งวง อันนี้อะไรหออางอ หางนั่นเองอันนี้อ่านว่า งวง หาง งวงก็คือช่วงนี้นะคะ นี่นะคะ หางก็คือตรงนี้นะคะ งวง หาง ต่อไปเรามาโยงคำกับภาพกันต่อเลยนะคะ อันนี้อะไรเนี่ย งองูวอแหวนงองู วอแหวนนี้ก็คือสระอัวนะคะพอมีตัวสะกดไม้หันอากาศก็เลยหายไปนะคะงออัวงอ งวงเราก็โยงไปที่งวงนั่นเอง และคำนี้นะคะหออางอ หางนะคะเราก็โยงไปที่หางนะคะ ต่อไปนะคะเปิดไปที่หน้า31นะคะหน้าสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ เราไปเริ่มกันที่ข้อ5นะคะ เป็นการโยงคำกับภาพอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำแรกเลยค่ะเดี๋ยวเราวนไปทางนี้เนาะ งออัวงอ งวงนั่นเองก็โยงไปที่งวงนะคะ งออา งาถูกต้องค่ะโยงไปที่งาเลย ตออา ตาเก่งมากเลยค่ะเราก็โยงไปที่ตานะคะ หออู หู ใช่เลยค่ะโยงไปที่หูเลยค่ะ ต่อไปนะคะหออางอ ใช่แล้วหางนั่นเอง ต่อไปนะคะขออา ขาถูกต้องค่ะแล้วก็โยงได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่6นะคะ บอกว่าให้เขียนคำตามภาพนะคะ มาเริ่มกันที่ข้อ1นะคะ ใบโบก ใบบัว มีอะไรเนี่ย รูปนี้คืออะไร รูปตาใช่ไหมคะเราก็เขียนคำว่าตาลงไป ตออา ตา ข้อ2นะคะ ใบโบก ใบบัว มีอะไรเอ่ย ขานั่นเอง แล้วก็เขียนคำว่าขาเข้าไปนะคะ ขออา ขา ต่อไปนะคะ ข้อที่3ใบโบก ใบบัว มีอะไรเอ่ย รูปนี้คือ หูนะคะ หออู หู ข้อ4นะคะ ใบโบก ใบบัว มีอะไร ตรงนี้คือหางหออางอ หาง และมีอะไรเอ่ย นี่โค้งๆมีงวง งออัวงองวง ต่อไปนะคะ ข้อที่5ใบโบกมีอะไรเอ่ย ที่คล้ายๆเขี้ยวนะคะ ออกมา มีอะไร งานั่นเองก็คืองออางา อันนี้ใบโบกมีงา ใบบัวไม่มีอะไรเหมือนกัน งา งออางา ก็คือใบโบกนะคะ ตัวสีฟ้ากับออกน้ำเงินนะคะ มีงาตัว แต่ว่าใบบัวตัวสีส้มเนี่ยไม่มีงานะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในเรื่องคำที่อยู่ใน บทที่1นะคะ ใบโบกใบบัวนะคะ ก็คือเป็นการแนะนำตัวละคร ใน เรื่องนี้นั่นเองก็คือช้าง2ตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะมีต่อมาเรื่อยๆเองนะคะ ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ ในวิชาภาษาไทยนะคะ ในเรื่องทักษะภาษาพาทีนะคะ ในเรื่องทักษะภาษาแล้วก็มาเจอกับคุณครูแจนได้ใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้บ๊ายบายค่ะ